จ้าหน้าที่ก็บอกมีจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคน เข้ามารับของที่ระลึก แจกไปแจกไปยังถึงสามร้อยคนยังไม่หมดท่านผู้อ่านบัญชีก็อ่านอยู่นั่นขยับแว่นตามองข้างโน้นทางนี้ อ่าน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 ไปยังไม่หมดสักทีอ้าวอ่านอ่านซ้ำเข้ามาซ้ำคนอ่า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 นเข้ามายังไม่หมดสักที เราก็นับไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าเข้าใจว่าเกินไปร้อย อันนี้เลยเลยถามท่านผู้ที่ยื่น ของที่ระลึกบอกว่ามีพลร่มหรือเปล่า ท่านผู้นั้นเคยเป็นพลร่ม เป็นพลร่มจริงๆไม่ใช่พลร่มแบบนั้น เป็นพลร่มเคยโดดลงไป ในป่าไปต่อสู้ศัตรู ก็เลยบอกเอออะไรพลร่มแล้วไม่มีพลร่มที่นี่ไม่มีพลร่มมีข้าพเจ้าคนเดียว